ดีครับตัวนี้พัดลมปล่อง ไฟบ้านครับผมปรับหน้าเตาได้พี่ปรับสูงต่ำได้ หน้าเตาตัวนี้หน้าเตานะครับ
ไอตัวปลายออกบอกเขาว่าเป็นสิบสองนิ้ว
ปลายออกสิบสองนิ้วครับพี่ปลายออก ครับผม ตัวนี้พัดลมหม้อแปลงห้ามโดนน้ำนะพี่หม้อแปลง หม้อแปลงห้ามโดนน้ำ เสียบปลั๊กไฟครับ